สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับนุ่นเหมือนเดิมนะคะ ในช่องหมูนุ่น Channel นะคะ วันนี้เสียงอาจจะไม่สดใสเหมือนที่คลิปที่ผ่านๆมานะ <laughs> ก็ไม่ค่อยสบายนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเอาปูนนะคะ เพื่อที่จะไปช่วยนะคะ บ้านไฟไหม้ที่อำเภอสังขะเนาะก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆของนุ่นนะคะ ที่ไปฝึกงานด้วยกัน แล้วก็พี่ที่โรงพยาบาลสุวรรณภูมินะคะ ที่บริจาคเงินสมทบทุนมานะคะ เราก็เอามาซื้อปูนเนาะไปบริจาคนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านพี่ชายนะคะ ร้านพี่ชายเสี่ยหมูนะ เดี๋ยวรอเสี่ยหมูไปสั่งปูนนะคะ เราไม่ได้เอา6ล้อไปเนาะว่าเราจะเอากระบะไปเนาะ คือความจริงก็อยากเอา6ล้อไปแหละ แต่ว่ามันก็จะ เสี่ยงต่อการเจอกองผ้าป่าและกองกฐินต่างๆ ก็เลยเดี๋ยวเอากระบะไปนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะใส่เยอะ ได้เยอะแค่ไหนนะ ก็คือถ้าเยอะแค่ไหนก็คือเอาไปแค่นั้นเนาะ เดี๋ยวเรารอเสี่ยหมูเข้าไปสั่งนะคะ เดี๋ยวนุ่นถ่ายให้ดูตอนที่พี่เขายกขึ้นรถละกันค่ะ
ข้าว
นี่นะคะ เราก็ กำลังนะคะมาเอาปูนเนาะใส่
เลขออกรถคันนี้ จ้ะ
เออเขาก็ได้ที่เลย
หมูน้อยนี่ได้เงินทอน
มันบอกเงินทอน
เงินทอนเปล่าสั่น
นี่นะคะ เราเอากระบะมาขนเลย
เมื่ออันกับ
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะใส่ได้เยอะแค่ไหนนะ
ไป
เราก็เอาใส่
ลบ ข้างไปบ้านน้องแว่งลงทางข้าง
เยอะเท่าที่ใส่ได้นะคะ
ลบไหนลบทางลบเมียแท้
โอ้แจ๊คละ ไปว่าไหนจอดคาดมีหันยังไปว่าไหน
เราเอาเป็นตัวนั้นนะคะ ตัวเขียว
จอด ลงมาไปไอ้คนเนี่ย ข้าเลยเดี๋ยวน้ำโป๊ เราคือคนเลยถือมันเอง เหยียบใส่ต้นไม้ทำต้นไม้ต้นยุค่านี่คือ อะไรเฮีย
เล็กนะไม่เอาขึ้น
เออ เขาจะเอาขึ้นมา
<coughs> เราเอาเป็นปูนตาเสือนะคะไป มันก็ไม่รู้ว่ามันถุงเท่าไหร่นะ เพราะว่าเสี่ยหมูเป็นคนไปสั่งมา ก็
อะไรนี่ อะไร
โอเค
คือบ่มีเลย
นี่นะคะงวดที่ผ่านมาก็คือออกเต็มประตูเลยจ้ะ11แต่ไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่า เราตามมาหลายงวดแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็มันไม่ออกนะ ไม่ได้ซื้อ เรามา เจอกันพรุ่งนี้นะคะ 23 สิงหา นั่นก็มีโอกาสได้ไป
มาแม่กลับบ้านบ่ บ่ กลับบ้านบ่
นี่ก็ เป็นปูนที่เราได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะกลับบ้านกัน
ก็น่า ตามความเชื่อครับ ก็ เรามาเจอรถหล่อด้วย